คุณนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนัทอายุเท่าไหร่คะ
อืม
24ครับ
24นะค
24
24นัทวันนี้มีอะไรจ๋า
ะ
อืม
จริงคือมันเป็นเรื่องของพี่ชายครับเป็นแฟนเก่าพี่ชาย
อ่า อ่า
ค่ะ
ยังไงฮะ
พี่ชายแท้ๆเราใช่ไหม
คือ ใช่ครับใช่
อ่า
แฟนเก่าค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
คือผมมาไปเรียนต่างประเทศแต่เมื่อแบบก่อนที่ผมจะจบเมื่อประมาณ3-4 ปีที่แล้ว เหมือนพี่ผมอะเขารู้จักผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับแต่เขาไม่ได้คบกันก็
ครับ
คุยกันมาแบบต่อไอจีกันมาอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าพอเรียนจบกลับมาไทยปุ๊บก็มาคบกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คบกันประมาณน่าจะประมาณ3 เดือนนะครับ
3 เดือน
แล้วคราวนี้ก็เหมือนมีปัญหากันเหมือนเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็จะเลิกกัน
ฮะ
พี่ผมก็เขาจะเลิกแต่ว่าผู้หญิงเขาไม่ยอมเลิกอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้ว สรุปว่า ผู้หญิงอะเขาคอนโดจะหมดแบบ หมด สัญญาเช่าพอดี
อ่าฮะ
แม่ผมก็เลยบอกว่าเอองั้นก็มาอยู่ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยมาอยู่บ้านผมก่อนอะไรเงี้ย
อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเหรออ่า
ใช่ใช่ครับ
อ่า
แล้ว
สนิท
พออยู่ไปใช่แต่ว่าจะเลิกกันแล้วเลิกแล้วอะไรเงี้ยจะเลิกแล้วคือทะเลาะกันแล้ว
แต่เขาสนิทกับที่บ้านใช่ไหมคะสนิทกับที่บ้านด้วยแฟน
คือแม่ก็คือที่สนิทไม่สนิทกับผมแต่สนิทกับค่อนข้างสนิทกับแม่อะไรเงี้ยครับ
แม่เอ็นดูแหละ
ค่ะ โอเค
อ้าวแล้วเขามาอยู่บ้าน
อืม
ใช่
คนเลิกกันนอนกันยังไงห้องเดียวกัน
พี่ชายผมก็ไปนอนกับแม่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อก็คือให้หนึ่งห้องให้น้องผู้หญิงอยู่
อ่าแล้วไงลูก
ใช่ใช่คือแล้วประเด็นแล้วสรุปว่าพี่ผมอะตอนผมกับพี่ผมอะจะบวชแล้วก็พอจะเลิกกันอะแม่ผมก็แบบเอ้ยไม่ให้เลิกเพราะว่าเดี๋ยวแบบเหมือนบวชแล้วมันแบบมีอะไรติดค้างแบบไม่
มีห่วงมีห่วง
อืมอืม
อืม
ใช่ใช่ไม่ให้อโหสิกรรมอะไรประมาณนี้แล้ว
อืม
ก็สรุปก็ยื้อกันมาแล้วผมก็เหมือนเขาก็บอกว่าเอ้ยแม่ผมก็บอกให้เขาอยู่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเขาก็ออกอะไรให้เขามีแบบให้เขาตั้งตัวได้ให้เขาหาที่อยู่ได้
หาที่ได้ก่อน อืมอืม
อืม
ใช่ให้เขาออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ผมก็บวชไปตอนแรกก็บวชไป3 เดือนผมก็เข้าพรรษามาแล้วก็บวชมาประมาณปีสรุปประมาณปีครึ่งนะครับเขาก็ยังไม่ออก
อืม อืม อืม
แล้วผมอะเพิ่งสึกมาประมาณ2
อ่า
อาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอะผู้หญิงคนเนี้ยเขาอะ
ครับ
กลับไปเที่ยวที่บ้านเขาพอดีแล้วพอดีเขากลับมาเขาติดโควิดเขาก็เลยยังไม่ได้กลับมาอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วก็แล้วตอนนี้ก็เหมือนแม่ผมก็ยังหมด move on ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับว่าเหมือนเขาพูดแต่เรื่องแต่คนเนี้ยว่าจะให้กลับมาคบกันหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็พูดอะไรก็จะหงุดหงิด
แม่ฉันแม่รักมากอย่างเงี้ยเหรอ
ค่อนข้างรักครับ
เขาบอก
อืม
อยู่จนเป็นลูกสาวแล้วว่านี่ว่า
เหตุผล เขาบอกเหตุผลไหมล่ะคะเขาบอกเหตุผลไหมว่าเพราะอะไรเหมือนว่าทำไมต้องเป็นคนนี้
ทำไมถึงชอบลูกสะใภ้คนนี้
อืม
อืมผมก็แม่เขาก็บอกว่าเขาก็ดีอะไรเงี้ยให้โอกาสผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ย
แล้วทำไมพี่ชายคุณนัทถึงอยากเลิกอะคะ
เหมือนเขาแบบทะเลาะกันเรื่องโกหกเรื่องอะไรเงี้ยเหมือนคุยกันมานานแล้วพอมาคบจริงๆมันไม่ใช่อย่างที่พูดนะครับแล้วก็เข้ากับที่บ้านไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเขาอยู่กับแม่เขาจะดีแต่ว่าผมก็ว่าผมไม่อยากไปพาดพิงอะไรเขาเยอะครับเขาผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาหรือยังไม่กลับมาผมไม่แน่ใจแต่แม่ผมก็คือ
อ่า อ่า
คือทะเลาะกันมาเป็นปีแล้วครับเรื่องเนี้ยตั้งแต่ผมยังเป็นพระยังเป็นอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าทะเลาะกับพี่ชายเหรอคะคุณนัท
อ่า
ทะเลาะกับผมด้วยทะเลาะกับพี่แล้วคือทะเลาะไปรั่วคือเขาวีนเรื่องนี้ไงว่าทำไมถึงไปว่าผู้หญิงอะไรเงี้ย ทั้งที่มันก็คบกันคนแค่3
อ่า
เดือนเนี่ยผมไม่ได้รู้จักเขามากไงครับ
อ่า
ก็คือทะเลาะกันเพราะแม่จะเอาคนนี้
ใช่แต่ว่า แบบว่าเขาไม่เป็นแบบที่แม่เห็นอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากไปว่าเขาครับ
แต่ว่าแต่คุณนัทต้องให้ detail พวกพี่นะเพราะไม่งั้นคือเขาเป็นยังไงคะคือเหมือนว่าเขาทำตัว
อืม
ไม่เหมือนเวลาอยู่กับคุณแม่ทำตัวน่ารักแต่อยู่กับพวกคุณนัทกับพี่ชายคือ
ใช่ใช่เขาทำตัวน่ารักคืออย่างบ้านผมเนี่ยผมจะอยู่กับแม่บ้านเป็นพี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆก็จะค่อนข้างสนิทกันเป็น
ค่ะ
อืม
ครอบครัวมากครับไม่ได้ว่าแบบแบ่งขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ก็เหมือนอยู่ร่วมกันได้แต่ว่าเหมือนเขาค่อนข้างแบบ แบ่งชนชั้นระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อดูถูกคน
อืม
ใช้พี่เลี้ยงอ่ะเหมือน
ประมาณนั้นครับ
อืม
ใช
คนใช้
อืม้อืม
ระดับก็ประมาณนั้นครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไปหน่อยผมว่ามัน
อืม
ไม่อยากพูด
อ่ะโอเค
แล้ววันนี้ที่จะถามพวกพี่ก็คือ
คือถ้าเขากลับมาเนี่ยจะทำยังไงหรือถ้าเขาไม่กลับมาแล้วจะควรจะแบบคุยกับแม่ยังไงครับ
โห
แบบเพราะว่าแม่ move on ไม่ได้จริงๆแม่แล้วแม่เขาหงุดหงิดจริงแล้วตอนนี้ยายผมอะติดเตียงแล้วแม่เขาแบบหงุดหงิดมากไม่รู้จะพูดยังไงแต่หงุดหงิดแบบหงุดหงิดระดับนึงครับ
อืม อืม
มันยากตรงที่เป็นเรื่องของพี่ด้วยดินะ
พี่ต้องจัดการ
โอ
ใช่แล้วก็นี่จะถามว่าแล้วพี่เขายังไงคะเหมือนว่าเวลาที่แม่เขาอยากให้
้ เออ
คือ
กลับมา
เหมือนพี่ผมก็ไม่ได้อยากไปแบบไปบังคับให้ไปโทรไปบอกที่บ้านให้เขาทะเลาะให้เขาไปพูดเองแต่เขาไม่ได้พูดเนี่ยผมตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเขาพูดจังแต่ว่า ล่าสุดก็คือแบบยังไม่ได้เห็นบอกที่บ้านว่าย้ายออกหรือว่าบอกว่าเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ชายเคยบอกผู้หญิงไหมว่าเออเมื่อไหร่จะย้ายออกหรือว่าอะไรเงี้ย
คือ ก็ถามอะครับนี่มีมาทะเลาะล่าสุด ก็ตรงผมเป็นคนไปบอกผู้หญิงอะไรเงี้ยโทรไปอย่างเงี้ยว่าเมื่อไหร่จะออกเนี้ยเขาก็ ผมก็ไม่รู้ยังไงแต่วางสายไปแม่ก็โทรมาว่าผมเลยอะไรเงี้ยว่าผมเอ้ยไปว่าเขาอะไรเงี้ย
แล้วเวลาสมมติถ้าผู้หญิงอยู่ที่บ้านแล้วพี่ชายเราคุยกับผู้หญิงไหม
ใช่ใช่ ก็คือตอนที่อยู่ปีหนึ่งเป็นพระครับไม่ได้อยู่บ้านก็เลยเขาก็อยู่บ้านคนเดียวไงครับ
อืม
เนี่ยเขาก็จะชอบ
อ๋อ
บวชคู่เลยเหรอ
ไปบอกพี่เลี้ยงว่าแบบ
บทคู่บทคู่
ใช่ใช่ครับ
นัดบวชพี่ก็บวช
แล้วเขาอยู่ที่นั่นเป็นปีเลยไง
เออเพราะว่าเราคือแล้วพอนัดศึกก็คือพร้อมคุณพี่ใช่ไหมที่ปีกว่าเนี่ยพร้อม
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
อ่ะระหว่างปีนั้นก็ไม่รู้ไปป้ายยาเป่าหมดหมายถึงว่า
อืม
ความทำความสัมพันธ์ยังไงจนแม่ติดอ่ะ
มันจะบอกยังไงแล้ว ลูกเต้าบอกยังไม่ฟังเลยอ่ะ
อืม
แล้วพวกพี่จะทำยังไงดีอ่ะให้พี่รีบหาแฟนใหม่เหรอ
<laughs>
ที่ดีกว่านี้
ยังอืม น่าจะยากครับแม่พูดเยอะอยู่เรื่อง
อ่ะให้ เอาทีละคนไหม
โอ้ยเอาใครก่อนครับ
พาต้นหอมเข้าบ้านในฐานะแฟนใหม่พี่
เอา
<laughs>
หนูเป็นแฟนใหม่ค่ะ
อันเนี้ยโอเค อ่ะได้แล้วน้องนัดได้บทสรุปแล้ว
เออ จริงจริงๆก็ได้นะจริงก็ได้
เออแม่สวัสดีค่ะ
แล้วแต่งแรงๆมาเลยวันนั้น
เอาคุณนัทถามใครก่อน
เอาพี่ต้นหอมก็ได้ครับ
อ้าวเขาเลือกพี่ต้นหอมอ่ะแต่งเข้าบ้านเขาเลย
พี่จะให้แม่เลือกระหว่างให้ผู้หญิงคนนี้อยู่หรือให้ลูกย้ายออก
โหคำขาดเหรอ
อืม
ครับ
ยื่นคำขาดหรือเรียกมาคุยเลย ต่อหน้าทั้งหมดเลยว่าเออเรากลับมาแล้วแล้วทีเนี้ยเธอเมื่อไหร่จะย้ายออกแม่ก็จะวีนเลยถูกไหม
ใช่ครับวินอยู่
เออแล้วเราก็ถามว่าเธอรู้สึกยังไงที่แบบว่าเธอทำให้
ค่อนข้าง
แม่ลูกเขาทะเลาะกันอะ แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร
นางต้องไม่ยอมอ่ะทรงเนี้ย
ครับ
ใช่ ดูมีแม่เป็นพวกอ่ะ
ใช่นางเงาแม
เออแล้วก็คือแบบว่าคือนางอยู่ได้ขนาดนี้ปีนึงอะนางก็คือแบบว่า
่ ใช่ นางคือกาวนางคือแบบตุ๊กแกเกาะแล้วเออนางไม่ไปหรอก
นางคือตุ๊กแกแล้วอะ แล้วนางก็คงแบบดีทำดีที่สุดแล้วไม้ตายของพี่คือลูกย้ายออก
อืม
โอเคครับ
แต่โอเคพี่อาจจะแบบไม่ได้ให้ไฟก่อนนะแต่พูดกับแม่ก่อนว่าเออแม่เอางี้นะผมอะอยู่กับเขาไม่ได้จริงๆไม่ได้ชวนทะเลาะนะ คืออยู่ไม่ได้อยู่แล้วอึดอัดจริงๆอะ
ครับ
ถ้าแม่จะให้เขาอยู่อะเอางี้เดี๋ยวผมช่วงนี้ผมอยู่ข้างนอกก่อนถ้าเกิดเขาออกเมื่อไหร่อะแม่บอกนะเดี๋ยวจะได้กลับเข้าบ้าน
อืม
อ๋อครับขอบคุณครับ
เออ
อืม
เอา
แล้วถ้าเกิดแม่ไม่เลือกเรานี่อัน่นี้อันตราย
พี ครับเอาพี่เผือกก่อนนะครับ
ถ้าสุดท้ายแม่ไม่ เลือกเรา
อ๋อขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะสมมติถ้าสุดท้ายแม่ไม่เลือกเราอะ เล่นอีกบทหนึ่งเลยกลับมาแล้วขนข้าวขนของคนนี้ออกเลย แม่ด่าก็คือหัวทวนลมเลย
ครับ
ด่าก็เท่านั้น แต่ก็คือไฟกับผู้หญิงอยู่ดี มึงจะมาอยู่ในบ้านนี้เอาสิเอาสิมึงมามึงเปิดประตูมามึงเจอหน้ากูเนี่ยมามึงกูมองหน้ามึงอยู่เนี่ยไปไหนทำอะไรเมื่อไหร่จะย้ายออกเมื่อไหร่จะย้ายออก สะกดจิตมันทุกวันน่ะมันอยู่ไม่ได้หรอกไม่ใช่บ้านมัน
ครับ
โอเค
อ่ะพี่เผือกเมื่อกี้น้องบอกพี่เผือกต่อ
พยายามหาทางอื่นให้ด้วยเผื่อเอาไปเป็นทางเลือก
อืม
แต่จริงๆวิธีหอมก็ ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมแล้วนะฮะ ต้องมีแฟนนะครับ
โอ้โหผู้หญิงคนนั้นโดนแน่
ต้องมีแฟนนะครับ
ทั้งแม่ทั้งคนนั้นใช่ไหม
หมายถึงต้องมีแฟนใหม่อะครับ
ใช่ใช่ผมสงสารตอนนี้พี่ผมไปกินข้าวกับเพื่อนนี่แม่ยังแบบไปส่งไปอะไรคือ กลัว
กลัวจะไปมีแฟนเงี้ยเหรอ
มีไปมีแฟนใหม่ ใช่ครับ
โหหนักมากเลยตอนนี้เขา
ผู้หญิงคนใหม่น่าสงสารเลยอะ
เหมือนเขาได้ที่ปักหลักแล้วอะ แต่ว่าทั้งหลายทั้งมวลนะสุดท้ายเดี๋ยวกาลเวลามันก็จะพาให้แม่ดีขึ้นแหละ แม่จะต้องได้เห็นว่าแบบเออคนใหม่เขาก็ดีนะแบบ
ครับ
ทำข้าวเหนียวมะม่วงได้ด้วยอะไรเงี้ยบางทีเจอสะใภ้ใหม่บางทีก็อาจจะแบบถูกใจกว่าก็ได้แต่ว่า พยายามหาอีกช่องทางหนึ่งให้อ่ะคือการที่ เราเป็นฝ่ายย้ายออกก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เออถ้ารักมากก็อยู่กับลองอยู่กันไปดู อันนั้นก็เป็น choice พี่หอมก็ดีแต่ว่าลองให้อีกสัก choice หนึ่งก็คือ นัดเองพี่ชายเนี่ยก็ต้องมีแฟนใหม่แล้วก็ต้องบอกคุณแม่ดีๆว่าคนนี้ดียังไงแล้วก็พาเข้ามาให้รู้จักมันก็อาจจะ
อืม
ทำให้คนเก่าออกไปได้
เขา
อะไรประมาณนี้ครับ
เขาได้อะไรจากการอยู่บ้านนี้
เขาอยู่เฉยๆอยู่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีแม่บ้านมีคนซักผ้ามีอะไรให้
อืม
แม่บ้านซักผ้าให้
ตลอด
ให้
ด้วยเหรอ
อ้าวก็ชัวร์ดิมันเหมือนมัน
นางให้นางก็เออ
ครับแม่บ้าน
ตอนนี้เขาอยู่ในบ้านที่แสนสบายอะตอนเนี้ย
มีแม่รักแล้วก็เผื่อว่าผู้ชาย
แม่ก็รักด้วย
เหมือนใช่ใช่
จะกลับมาหานางอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นต้องมีแฟนใหม่ครับให้แม่รักกว่า
ยากตอนนี้ใจแม่คือ
ใจแม่ยาก
จะเอาคนนี้
ใช่ ก็ต้องให้เห็นธาตุแท้อะถ้างั้นก็พี่หอมอาจจะเป็น
เราก็ต้อง
choice ที่ดีที่คือพี่หอมเนี่ยได้ทั้งบทแฟนใหม่บทหลอกผี
หรือทำให้อยู่บ้านนี้ไม่ได้
ทำให้มันไป
งูเห่า
ปลดล็อก
เอง
ครับ
เอาล็อกก่อนออกนี่บ้านกูกูไม่ให้มีล็อกก่อน
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันดีคืนดีเราก็พาเพื่อน วัยฉกรรจ์ของเรามา
มานั่งกินเหล้ากัน
นั่งกินเหล้าหน้าห้องที่ล็อกไม่ได้
เอาอีกแล้ว สร้างบรรยากาศที่ไม่น่าอยู่
สร้างบรรยากาศนะแล้วก็เปิดหนังโป๊หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่า ใช่
ให้รู้ว่า ต้องหาที่ลงแล้วคืนเนี้ย
เถื่อนละบ้านนี้เถื่อนละ
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วก็งูก็เป็นอย่าง
อืม
งู
หนึ่งที่เราชอบแนะนำ
คือ
เขาเกลียดสัตว์อะไรอะเราก็เอามาเลี้ยง
ตื่นมาแล้วอยู่ในท้องเลยใช่ไหมนึกว่า
ตะขาบ
งูเหลือมกิน
แต่ต้องคิดถึงเรามีคุณยายด้วยนะ
อืม
มันต้องระวัง
อ๋อเดี๋ยวไปเป็นโดน
เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวไป
ใช่มีเราเป็นคนป่วยนะ
เอาเป็นว่าเออพี่ว่าคนที่จะเคลียร์ได้เอาจริงๆเลยนะคือพี่
พี่ชายนะ
พี่ชาย
ชายครับ พี่ชายถ้าเขาเด็ดขาดนะ
ครับ
ถ้าเขาเด็ดขาดพออะ ผู้หญิงคนนี้จะออกไปอ่ะไม่รู้ดิ
อืม
อืมอาจจะไม่ต้องผ่านแม่ด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ใช่ส่งรูปมาดูหน้าหน่อยดิ
เอาอีกแล้ว
เอาละ
ดูโง่เฮงอีกแล้วดูโง่เฮง
ดูโง่เฮงก่อนโง่เฮงว่าไล่ง่ายไหม
เอาละเอาละ
อ่ะพี่ต้น
พี่คิดสองทางอันแรกนะคือ ต้องเหมือนต้องไปดีลกับพ่อแม่นางอ่ะไม่รู้นะเพราะตอนนี้คือพ่อแม่นางยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืม
อืม
เลยไม่รู้ว่าถ้าไปดีลแล้วสมมติอ่ะ
พากลับไปทีเถอะอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนพ่อแม่นางเป็นคนที่แบบสมมติถ้ารู้ว่าลูกสาวเลิกกับนี้เราไม่อยากเข้าใจป่ะอาจจะเป็นพ่อแม่แบบนั้นก็ได้ว่าแบบเฮ้ยงั้นก็ต้องกลับบ้านสิมึงจะไปอยู่บ้านนั้นทำไมถ้
อืม ใช
อ่า
า
่
อ่ะมันก็จะเป็นไปได้คุณนัทอันแรก
อ่าได้
กับอันที่สองอันนี้คิดซ้อน
อันนี้คือต้องภาวนานะ
เออแต่อันที่สองคือคิดซ้อนอีกว่าถ้าพี่ชายมีแฟนแล้วเดี๋ยวนางจะไม่ไหวใช่ไหม
อ่า
ให้นัทน่ะหาผู้หญิงดีๆเพื่อทำให้แม่ติด
ครับ
<laughs> หมาย
ผู้หญิง
หมายถึงว่า
แม่ผัวถ้ายังไม่เปิดใจหรือปักหลักเขาจะทำทุกวิถีทาง
หรอ
โอ้ย
ให้คนนี้กลับเข้ามา
ให้ชิปแบบให้ชิปความรักมาที่แฟนนัทแต่ก็น่าจะยากสำหรับเออ
ให้ได้เออใช่นัดอ่ะ
ต้องนัดมีแฟน
ใช่เหมือนให้นัทอะ
ถ้านัดมีแฟนก็ได้
หาให้เขาแบบเพื่อที่เขาสมมติ
แล้วคนนี้ดีเลยไม่ดูถูกคน
เออ ใช่
แล้วก็ทำข้าวเหนียวม่วงได้มูลข้าวเหนียวได้อย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นน่ะวันนั้นเขาอาจจะทำให้เขาแบบตาสว่างเห็นว่าเฮ้ยอะไรดีอะไรไม่ดีจริงๆแบบจริงๆอ่ะ
เออ ใช่
แต่นัทบอกอ้าวลำบากกูอีกกูต้องไม่มี
ทำอาหารได้แล้วก็เออทำความสะอาดซักผ้าเองซักเกงในเอง
<laughs> อะไรอย่างนั้นน่ะ
ไม่แน่
อืม
ต้องให้พี่เล่นบทโหดอ่ะ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่จะเป็นห่วงคือน้องนัทกับพี่ชายต้องดูดีๆด้วยนะว่าเขาเข้าถึงแม่ขนาดไหนแล้วอ่ะ ระหว่าง
หมายถึงว่า
ครับ
ที่เราไม่อยู่ปีกว่าเนี้ย
เงินทองเนี่ยมีเรื่องเงินเรื่องทอง
ใช่
อืม
เงินทองเพราะว่าแม่อยู่แล้วคนแก่บางทีเขาชอบใครเขาเอ็นดูใครเขาก็คือไปแบบ
อะไรที่มัน อืม เขาก็เปย์เลยนะ
อืมใช่
ใช่สุดตัวนะ
อืมอืม
ดูดีๆนะคะนัท
ก็บอกว่าแม่ถ้าแม่รักเขาแม่ไปนัดเจอเขาข้างนอกแล้วแม่ดูซิว่าเวลานัดเจอเขาข้างนอกแล้วไม่ให้อะไรอ่ะเขามาไหมเปิดพุทโธพุทโธเนี่ยวนไปทุกวันเลยในบ้านแล้วตั้งลำโพงไว้
อืม อืม
ครับ
เออ
เออไม่ใช่บ้านมึงไม่ใช่บ้านมึงออกไป
คนอะไรเนี่ย อ่า เนี่ยเอาเสียงหอมเนี่ยไปลูปใน
ออกไป
TikTok สักหมื่นรอบหมื่นรอบก็ได้
ออกไปงานการก็มีทำออกไปออกไป
เออ เออเออ
เออ
เนี่ยเราเปิดวนอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นลูปไป
นะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ